ในจักรวาลมนุษย์ เป็นสถานที่เหมาะสม ในการรักษารวบรวม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลส ของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เดินทางไปตามเส้นทางสายกลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวาง ไม่ให้เส้นทางไม่เป็นสื่อนำ ไม่เป็นท่อทานไหลเวียน ทำกิเลส โลภโกรธหลง เป็นการ ละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ที่หลอกลวงบิดเบือนล่อหลอก ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รับทำกิเลสไว้ในตัว สร้างโครงสร้าง กทมขอ โครงสร้างก คือกิเลสที่อยู่ในตัว ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ กิเลสที่อยู่ใน ตัว คนสัตว์สิ่งของ ทอ คือเทวบุตร เทวธิดาของกิเลส กิเลสที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของหลอกลวง ให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ทำร้ายทำลาย เบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน หลอกลวงให้เป็นเทวบุตร เทวธิดาของกิเลส ซึ่งแท้จริงแล้ว คนสัตว์สิ่งของ เป็นเทวบุตรเทวธิดา ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มอ มัจจุ ความตายที่กิเลส ตั้งผังสำเร็จ ผังตาย อยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ กิเลสเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นผังเป็น ผังให้ชีวิตเป็นยังอยู่ มีความเป็นยังอยู่ ถูกกิเลสเปลี่ยน ให้เป็นกิเลสหน่วยใหม่ๆเป็นผังตาย บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา จากกิเลส ขอขันธะ ร่างกาย กิเลส สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เสื่อมสภาพ โดยเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งทำให้ร่างกาย แข็งแรงดำรงอยู่ ขยาย ขนาด ความแข็งแกร่ง ถูกกิเลสเปลี่ยนเป็นธรรมกิเลสหน่วยใหม่ๆ ทำให้ร่างกาย ถูกทำลาย ซึ่งเป็น โครงสร้างของกิเลส ที่ทำผังสำเร็จกทม ขอ อคืออภิสังขาร อภิสังขาร หมายถึง กิเลสที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายสังขาร ทำร้ายทำลายร่างกาย ชีวิตคนสัตว์สิ่งของ มากๆอภิ หมายถึงใหญ่หมายถึงมาก หมายถึงรุนแรง อภิสังขาร หมายถึง การทำร้ายทำลาย จากกิเลส ที่มากมาก ที่ รุนแรง ที่รับรู้เป็นภัยพิบัติ ภัยพิบัติจาก ดิน น้ำไฟลม อากาศ วิญญาณ ที่รุนแรง เป็น ดินบรรลัยกัน น้ำบรรลัยกัน ลมบรรลัยกัน ฟันไฟบรรลัยกัน อากาศบรรลัยกัน วิญญาณบรรลัยกัน เป็นความหมายของอภิสังขาร กิเลสทำให้ เป็นปัญหาวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ขาดแคลนอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นภัยพิบัติ ที่คนสัตว์สิ่งของถูกล่อลวง ให้รับเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กิเลสไหลเวียนอยู่ในตัว สร้างโครงสร้าง กทมขอ ทำวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ให้กับคนสัตว์สิ่งของ คนสัตว์สิ่งของถูกกิเลสล่อลวง ให้รับ กิเลส ไว้ในตัว หลอกลวงว่ากิเลส เป็นของดี มีความจำเป็น กับชีวิตเป็นอย่างอยู่ หลอกลวง ให้ผิดศีลห้า หลอกลวงว่าการผิดศีลห้า ทำให้ได้อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ หลอกลวงว่าการไม่มีทาน ไม่แบ่งปันไม่เอื้อเฟื้อ ไม่อาทร ทำให้ ได้อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย เพียงพอสำหรับตัวเอง สำหรับหมู่คณะของตัวเอง โดยไม่รู้ว่า อยู่ในผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่หลอกลวง ให้รับ ธรรมกิเลส ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ที่ หลอกลวง ให้อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ เป็นชีวิต ของคนสัตว์สิ่งของ ที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน กิเลสหลอกลวงว่าการไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ทำให้สามารถ สร้าง อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้เพิ่มมากขึ้น โดยไม่ให้รู้ว่า อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ได้มา เป็นของปลอม ไม่ใช่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่เกิดขึ้นจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสมบัติ ที่หลอกลวงจากกิเลส ไม่ใช่สมบัติ เป็นวิบัติ ที่กิเลสนำมาให้ นำมาจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทรของกิเลส กิเลส เดินทาง มาจากศูนย์กลาง นิพพานธรรมของกิเลส นิพพานธรรมของกิเลสนิพพานธรรมของอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสที่เดินทาง เข้ามาอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่ลำบาก ที่เรารับรู้ได้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นความทุกข์ระทมความลำบากของกิเลส ที่ถูกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ทำให้กิเลสเปลี่ยนเป็น บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ความทุกข์ระทม อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เรารับรู้ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่กิเลส อยู่ในขั้นตอน ของการถูกเปลี่ยน เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปรียบเทียบ กับ ผู้ที่ถูก ครอบงำ จากกิเลส ที่เป็นอาการ ถูกสิง ถูกครอบงำ จากผี ในขั้นตอนที่ผี ออกจาก ร่างกาย ร่างกายของผู้ที่ ผีครอบงำ สิงอยู่ในตัว อยู่ในขั้นตอนที่ผี หลุดออกจากร่างกาย มีอาการทุรนทุราย ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต แสดงอาการของผี ที่ทุกข์ระทม เป็นความทุกข์ระทม ของผีที่เข้าสิง ร่างกายนั้น เป็นความทุกข์ระทมของร่างกายนั้น ที่ถูกผีทำลาย อาการ ที่ผีมีความทุกข์ระทม และอาการที่ร่างกายของผู้ที่ถูก ผีสิง ผีครอบงำ รวมๆกัน เป็นอาการ ทุกข์ระทมสมสาร ที่อยู่ในขั้นตอน ของผี ที่อยู่ในช่วง หลุดออกจากร่างกายที่ผีได้ครอบงำ ที่ผีได้สิงอยู่ ผู้ที่ถูกสิงถูกครอบงำโดยผี จึงอดทน ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำกิเลส ไม่ถูกล่อลวง ถูกบิดเบือนจากกิเลส รับธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แทนการรับ ธรรมกิเลส แทนการรับผังสำเร็จเวลาของกิเลส อดทน ในขั้นตอน ที่ผี ซึ่งเป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยู่ในขั้นตอนของการถูกเปลี่ยน เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น สมบูรณ์ตลอดเวลา พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยู นำให้พวกเรา หยุดนิ่งเฉยหยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง หยุดเป็นตัวสำเร็จ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ พัฒนาปรับปรุง ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทนหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ซัดสาย ไม่ถูกล่อลวง จากกิเลส ที่ยั่วยวน ล่อลวง ให้ละเลิก ไม่ให้ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสหลอกลวง ให้รับรู้ รับผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้เข้าไปอยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงไม่ให้มีทานศีลสมาธิ ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้พวกเราตรวจตรา ตัวของเรา ให้มีทานศีลสมาธิ ตรวจตราร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ให้มีทานศีลสมาธิ เป็นปกติ ตรวจตราอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย ให้เป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ตรวจ ตาตัวของเรา ตรวจตากิเลส ที่อยู่ในตัวของเรา ซึ่งเป็นกิเลสที่เชื่อมโยง กับคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด กับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธรรมกิเลส ของธาตุ ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆดึงดูดธาตุ ทั้งละเอียดและหยาบ ให้เป็นของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ประกอบกันขึ้น เป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการประคับประคอง หล่อเลี้ยง รักษาเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน ของคนสัตว์สิ่งของ ให้รับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้รับซึ่งกันและกัน เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่เป็นของหลอกลวง จากกิเลส ที่หลอกลวง ให้คนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลาย เบียดเบียนฆ่าตัวเอง ฆ่าคนสัตว์สิ่งของ หลอกลวง ว่าทำให้เกิดเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ หลอกลวงว่าเป็นสมบัติ แท้จริงเป็นวิบัติ เป็นอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่รับเข้ามาไว้ในตัว คนสัตว์สิ่งของ ระบบการหลอกลวงต้มตุ๋นปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยม ของธรรมกิเลส อยู่ในทุกระดับ ความละเอียดความหยาบของธาตุ ที่ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้พวกเราตรวจตรา พิจารณาอย่างละเอียด โดย ธรรมที่ตัวของเราเอง ตรวจตราตัวเราเองอย่างสมบูรณ์ ให้อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดช